สวัสดีค่ะ พี่ตุ้มคนนาสาร วันนี้พี่ตุ้มจะมาถ่ายทำคลิปการให้อาหารไก่แจ้ไก่บ้านนะคะ ไก่ที่บ้านของพี่ตุ้มเลี้ยงไว้เพื่อความเพลิดเพลินนะคะ เอาไว้ดูเล่นค่ะ เยอะแยะเลยค่ะ พี่ตุ้มจะให้อาหารทุกวันนะคะ ในตอนเย็นประมาณห้าโมงเย็นก็จะให้มันนะคะ เพื่อนๆดูนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ สีแต่ละตัวสีสันของไก่แจ้นะคะ ตอนเย็นๆ พวกไก่แจ้จะมารอว่าพี่ตุ้มจะให้อาหารเมื่อไรนะคะ ดูใกล้ๆเลยนะคะ สีสันสวยงามมากเลยค่ะแต่ละตัวนะคะ
ยังมีหูขาวด้วยครับ
มีหูขาวหูไม่ขาวเยอะแยะเลยค่ะ
มันมันหูขาวเหมือนกันนะ
เลี้ยงไว้ดูเล่นค่ะ เยอะแยะเลยค่ะ
มาดูเล่นด้วยเจ็ดที่กัน <laughs> วิวมาเพื่อ
มันซื้อมา
เกี่ยวกับ
ประชุมไว้มั้ง
อ่า
มามันประชุมก่อดู
อ๋อผมว่าหนังได้
มัน ดูดูมา
จะไปเจอโทวะ
มันเจอเรื่องมันนั้น
แล้วมันเจอกันไหม
ไม่
วันนี้มีผู้ช่วยนะคะ
งานน้อยไปที่กัน
ไม่รู้เหมือนกันนะมันเดี๋ยวมันโตดี
คลิปนี้พี่ตุ้มคนนาสารก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ให้เพื่อนติดตามคลิปต่อไปนะคะ เพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์หรือกดติดตามคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ